อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ก็ได้รับการเปิดเผยขึ้นมาหลังจากเกิดเหตุเรื่องของอาคารสตงพังถล่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏชื่อของบริษัทนะหนึ่งในบริษัทที่ได้รับงานในการก่อสร้างอาคารก็คือ China Railway Number 10 นะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ เขาก็เปิดเผยคลิปกันว่ามันเคยมีปัญหามานานแล้วนะครับว่ามีบริษัทที่เขารับทรัพย์งานต่อจาก China Railway Number 10นะฮะเขาก็ไปจ้าง
ค่ะ
ผู้รับเหมาเจ้าต่างๆมาทำนู่นนี่นั่นอะไรในตึกเนี่ยฮะ
อืม
แล้วหลายเจ้าเขาไม่ได้เงิน
คุยมาหลายรอบแล้วด้วยไม่ใช่รอบเดียวมาคุยสามรอบแล้ว
มีอยู่คนนึงเนี่ยเป็นเมียของผู้รับเหมาประปานะฮะถึงขั้นเครียดที่ไม่ได้เงินสักทีหนึ่ง
ค่ะ
จะไปฆ่าตัวตายเอาก็มี
โอ๊ย
เดี๋ยวนี้เราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะฮะแต่ว่าไปดูคลิปในตอนนั้นหน่อยที่เขาประท้วงกันเรื่องไม่ได้เงินค่าจ้างนะฮะ
ค่ะ อืม
ขอเองด้วย ขอ แล้วคุยมาหลายรอบแล้วด้วยไม่ใช่รอบเดียวมาคุยสามรอบแล้ว จะมีไม่มีพวกคุณก็ต้องหามาเพราะว่าพวกคุณบอกพวกผมว่าจะตัดเมนมาจ่ายให้อ่ะ ไม่งั้นพวกผมก็ไม่ได้มาทำงานให้คุณบอกมาตั้งนานแล้ว แล้วพวกคุณเป็นคนขอเองอ่ะ ขอเองด้วย ขอให้ผมทำงานอ่ะผมก็เอามาให้แล้วขอคนผมมาด้วยอ่ะคนไม่พอผมเอามาช่วยอ่ะแล้วพอมาช่วยเงินไม่ได้อ่ะ ให้ผมนั่งเฉยๆเหรอ ลูกเมียต้องกินต้องใช้
นี่เป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ
สามรอบแล้ว
ก่อนจะเกิดเหตุตึกถล่ม 28 มีนาคมนะครับ ผู้รับเหมาที่มาทำงานก่อสร้างในงานส่วนต่างๆของอาคารสตงแห่งใหม่เนี่ย
แล้ว
เป็น 10 เจ้านะฮะรวมตัวที่ตึกสตงนะครับ หลังจากยังไม่ได้เงินนะฮะพอไปทวงถามจากบริษัทที่เขารับทรัพย์ต่อมาจากไชน่าเรลเวย์ เขาก็ยังผลัดวันประกันพรุ่งนะ
ผมนั่งเฉยๆเหรอ
จนต้องไปร้องเรียกร้องนะประท้วงเรียกร้องเงินที่ตึกสตงที่กำลังก่อสร้างนี่แหละเพราะว่าบริษัทที่เขารับทรัพย์มาเนี่ยเขามีออฟฟิศชั่วคราวอยู่ข้างโครงการก่อสร้างตึกสตง
ผู้รับเหมายังไม่ได้
นั่นข้างหลังนั่นตึกสตงนี่เห็นไหมฮะ แต่ก็ต้องรอฟังทางบริษัทที่เขา
จริงนะคะ
ถูกพาดพิงก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบไหนยังไงแต่คลิปในวันนั้นเนี่ย มันมีปรากฏอยู่แบบนี้นะฮะ วันนี้ออสซี่โดลวีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปคุยกับช่างหนุ่ย ช่างหนุ่ยเนี่ยเป็นผู้รับเหมางานประปานะฮะ ทำงานในตึกสตงนะฮะ อยู่ในคลิปประท้วงด้วยนะครับช่างหนุ่ยบอกว่าถ้าย้อนไปในตุลาคมปี67ตอนนั้นช่างหนุ่ยได้รับการว่าจ้างจากช่างเบลนะฮะซึ่งเขารับเหมางานต่อมาจากอีกบริษัทหนึ่งนะครับ
อืม
ช่างเบลก็ติดต่อให้ช่างหนุ่ยกับลูกน้อง10 กว่าคน มารับเหมางานเกี่ยวกับการวางระบบท่อประปาทั้งหมดของโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการตกลงค่าจ้างกันที่ 100,000 บาท นะระยะเวลาทำงานคือ2เดือนนะฮะสิ้นสุดงานในตอนนั้นสิ้นสุดสัญญาเนี่ยคือธันวาคม67หลังจากเข้าไปวางระบบท่อประปาในโรงงานแล้วนะฮะไม่ได้เงินค่าจ้าง จน15ธันวาคมไปทวงถามที่ช่างเบล ผู้ที่มาจ้างช่างหนุ่ยช่างเบลก็อ้างว่ายังไม่ได้เงินจากบริษัทรับเหมาโครงการ แล้วทางบริษัทนั้นบอกว่าจะจ่ายเงินให้ไม่เกิน28ธันวาคมตัวช่างหนุ่ยกับลูกน้องก็รอคอยอย่างมีความหวังเพราะว่าต้องเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่ 28 ธันวาคมก็ไม่ได้เงินนะฮะแล้วทางช่างเบลก็แจ้งว่าทางบริษัทรับเหมาโครงการเนี่ยขอผัดผ่อนไปก่อน ตอนนั้นช่างหนุ่ยบอกผมกับเมียเนี่ยโอ้โหเครียดมากกลัวจะโดนโกงแล้วตลอดระยะเวลาที่ตัวช่างหนุ่ยกับเมียแล้วก็ลูกน้องมารับเหมาวางระบบประปาของโรงงานเนี่ยก็ทำงานกันหนักมาก ทำงานทั้งนอกเวลาทั้งวันหยุดอะไรต่างๆเนี่ยทำงานลุยงานหนักมาก ซึ่งหลังจากปีใหม่ผ่านไปก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้เงิน แล้วบริษัทแห่งนี้เนี่ย ยังให้ช่างหนุ่ยกับลูกน้องไปอบรมเพื่อเตรียมตัวเข้ารับงานต่อที่ตึกสตง.ที่กำลังก่อสร้าง ที่ไปสร้างที่โรงงานเนี่ยยังไม่ได้เงินเลย
ค่ะ
บอกอ่ะมาเข้าอบรมเขาต้องอบรมก่อนที่จะมีช่างเข้าไปที่ไซต์งานก่อสร้างอาคารสตง.จตุจักร ช่างหนุ่ยกับลูกน้องก็เอ้า ไปก็ไปนะเพราะว่า เดี๋ยวเงินเก่าเขาจะไปให้เรา ก็ไปก็ไปเขาบอกมีงานใหม่แต่ต้องไปอบรมก่อน แต่ยังไม่ได้เข้าไปทำงานที่ตึกนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่ได้เงินจากค้างเก่าสักทีนึงนะครับแล้วในช่วงที่ช่างหนุ่ยกับเมียกำลังรอเงินเนี่ยมันก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่วันหนึ่งเพราะเมียช่างหนุ่ยเครียดหนักถึงขั้นขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกนะฮะ แล้วจะกระโดดลงมานะครับ
อืม
ช่างหนุ่ยไปเจอพอดีนะฮะดึงไว้ได้ทันนะครับจากนั้นก็เลยไปหารือกับช่างเบลแล้วก็เดินทางไปที่ออฟฟิศของบริษัทนั้นเพื่อทวงเงินค่าจ้างที่ติดค้างอยู่ ก็ตามเหตุการณ์ในคลิปเลย15 กุมภาพันธ์นะครับเหตุการณ์วันนั้นช่างหนุ่ยกับเมียและลูกน้องเนี่ยไปพร้อมกับช่างเบลแล้วก็ผู้รับเหมารายอื่นด้วย เพื่อจะไปคุยกับบริษัทรับเหมาโครงการหลังจากทราบว่าบริษัทนี้เนี่ยมีออฟฟิศชั่วคราวอยู่ข้างโครงการก่อสร้างอาคารสตง.พอไปถึงได้คุยกับตัวแทนบริษัทนะฮะ ซึ่งไม่มั่นใจว่าอันนั้นคือบริษัทที่รับเหมามาแล้วจ้างพวกช่างหนุ่ยช่างเบล หรือจะเป็นตัวแทนของไชน่าเรลเวย์ที่เขาเป็นบริษัทใหญ่
ค่ะ
แต่เท่าที่สังเกตมีทั้งคนจีนและคนไทยที่ออกมาเจรจาพูดคุย หนึ่งในตัวแทนคนไทยบอกว่าได้จ่ายเงินให้กับบริษัทรับเหมาโครงการบริษัทนี้ไปแล้ว ซึ่งระหว่างที่เจรจากัน ผู้ว่าสตง.มาตรวจงานพอดี ก็เลยได้รับรู้เรื่องราวไปด้วย และตั้งแต่ประท้วงในวันนั้นจนถึงตอนนี้ ทั้งช่างเบลนะ หรือช่างหนุ่ยก็ยังไม่ได้เงินหนำซ้ำช่างเบลยังต้องมารับผิดชอบค่าแรงของผู้รับเหมารายย่อยคนอื่นๆทั้งหมดแทนไปก่อน ซึ่งตอนนี้ทางช่างเบลก็ทยอยจ่ายเงินให้กับช่างหนุ่ยเกือบครบแล้ว ช่างหนุ่ยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าช่างเบลเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหน ก็เลยอยากวิงวอนนะฮะอยากขอร้องบริษัทที่รับเหมางาน มาจาก ทอดไหนก็แล้วแต่เนี่ยเอาเงินไปให้ช่างเบลเขาด้วย เพราะตอนนี้ช่างเบลเขาลำบากมากต้องไปหาเงินมาจ่ายให้กับผู้รับเหมารายย่อยที่รับช่วงต่ออีกทีหนึ่ง
ผมมาคุยอ่ะ3 รอบแล้วแล้วคุณก็นิ่งอ่ะ ไม่เห็นทำ
เขาโทรมาว่า เงินไม่ออกนะ ต่างฝ่ายก็ต่างตั้งใจว่าจะกลับไปบ้านหาลูกหาพ่อหาแม่ใช่ไหมครับ
ครับ
พอไม่ได้ตังค์ ขนาดตังค์ซื้อกับข้าวยังไม่มีเลยครับตอนนั้น
อ้อ
รอตังค์ส่วนนี้
ครับ
ผมนอนรอตังค์ตั้งแต่5 ธันวามั้งครับ จนธันวาแล้วหมดธันวาแล้วก็ยังไม่ได้
แล้วพอพี่ตามไปเจออะไรเกิดขึ้นตอนนั้น
ก็ เป็นอะไรร้องไห้ผมยังไม่รู้เรื่องว่าเงินจะไม่ออก แกคุยโทรศัพท์แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็วิ่งไปเลย ผมก็ไปถามหาคนนู้นคนนี้เจอไหมเจอไหมผมวิ่งกันไปเรื่อยๆ ไปเจอแกขึ้นดาดฟ้าแล้วผมก็เลยไปอุ้ม
โอ้ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบ
โอบเอา ผมตกใจมากครับถ้าผมไปไม่ทันก็ เหมือนในคลิปที่โดนลบนะครับ
คือครอบครัวพังทลายเลยเพราะว่าเงินในส่วนนี้
ครับเงินแค่ไม่กี่บาทของสำหรับ ทางบริษัทหรอกครับ
ก็เดี๋ยวรอบริษัทที่เขาถูกพูดถึงชี้แจงด้วยนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมก่อนนะ
ค่ะ คน